เลยทีนี้
ผู้หญิงคนนี้เธอบึกบึนมากครับ เธอทำได้ทุกอย่างครับ
ถึงว่าสวยและบึกบึน
เดี๋ยวนะ สวยและบึกบึน
เออ โอ้โหครับผู้หญิงพลังช้างครับ <laughs> บึกบึนมากเลยครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เออไปพ่อแล้ว เออแน่นแล้ว พลังช้าง
เถียงนาน้อยของเธอก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับ เถียงน้อยของเธอ
ตึงไม่รู้ตึงหรือไม่ตึงเราก็ไม่รู้นะคะ โอ้ยสั่นโพดตรวจเพิ่น แม่ว่าย่านหมูเน่า
ขิมลวด มัดลวดไปตกแค่แขว
เขียวแม่ กูอยู่ข้างล่าง
เออข้าจะแงนเบิ่งถือหนายังพอไข่ว่าติถือแขวฮักก็ยุ่งอีก
เดี๋ยวมีแขวปลอมอยู่
เออมันเขียวแปมอยู่
คืองานนี้เมื่อไหร่ได้เมื่อไหร่วะนะ
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
อ๋อ ฮะ เดี๋ยวนะ โอ้ เห็นแบบนี้แหละผู้ชายเขาก็จะไม่กล้าใกล้นี่แหละ
อ่า โอ้ย เจ้าของการลุยเองเลย โสดนะครับ เจ้าของการคนนี้โสดนะครับ
<laughs> สวยถึกและบึกบึน
เออผู้ใด สิหมายปองก็หมายปองนะผู้สาวคนนี้
<laughs> สวยถึกและบึกบึน
เออรับรองว่าได้งานแน่นอน อ่าดูดิ งานช่างงานถ่ายรูปเป็นหมด
<laughs> มีอะไรที่ทำไม่ได้นะ เดี๋ยว
ตอนนี้เขาก็จะทำเถียงที่สวนกล้วยของเขา
โอ้ยท่านั่งไม่สวยเลย
แล้วเขา เขาก็ลงทุนลงแรงมากเลยครับ ผู้หญิงคนนี้
ท่านั่งไม่สวยเลยอ่ะ ก็มีแหละอ่ะเดี๋ยว มันไหล
เอาดีนะครับ วันนี้ไม่มีแสงแดดมาก็คือเจ้าของโครงการเขาลุยเองเลย น้องเหมียวเจ้าของโครงการลุยเองเลย วันนี้ ไม่มีอะไรที่น้องเหมียวทำไม่ได้เขาบอก
ว่าหาร
แน่นอนที่สุดครับนี่ครับ
ไม่มีอะไรนะคะที่
วันนี้เราผมพามาดูผู้หญิงทำเถียง นะผู้หญิงชอบเถียงแล้วยังไม่พอมาทำเถียงอีกต่างหากครับผู้หญิงคนนี้
<laughs> เดี๋ยวนะ
ฉายาคือผู้หญิงชอบเถียง แต่วันนี้มาทำเถียงเองเลย
เออ
โอ้ ไปแล้วครับ
เห็นไหมล่ะทำได้ฉันทำได้
ต้นสุดท้ายเรียบร้อยแล้วครับ
ใกล้แล้วแม่ใกล้แล้ว
มันจะลึก โอ้ย ฮะ
<laughs> ได้เห็นหุ่งมาแม่
อยู่
อ่ะ โอ้ยแมงวัน
อีกดอก
ดอก เออตีมือ
ขั้นตอน ขั้นตอนก็ใกล้จะ
ตีมือตัวเองนะ
ขึ้นเสาได้แล้วนะครับ
ตีมือตัวเองละหนึ่ง
ช่างก็กำลัง จัดการตีตะปูอยู่ ตีแรงๆกว่านี้อีกนิดนึง นั่น
ตีมือไปแล้ว
อีกนิดนึงตีตีแรงๆอีก
เดี๋ยว ตีมือจะของมือหายอุ้ยเขียวเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนิดหน่อย
โอ้กุลสตรีอ่อนแอบ้างก็ได้นะ
นั่น อย่าไปอ่อนแอเขาเห็นนั่น แรงๆใส่แรงๆสักอันนะ
เอามาอีก มันแรงยังมันสุดแล้วเอาตะปู โอ้ไม้มันเนื้อแบบ อ่ะฮะ
จัดไป
เอ้ย
เออผู้หญิงแกร่ง
แรงเยอะนะคะ
พลังช้างผู้หญิงพลังช้าง
โอ้ย พลังช้างสั้น
ตัวเท่ามดพลังช้างมากเลย
เออดีมากตัวเท่ามด <laughs> ค่อยแน่
หมดตะน้อย
ต่อเป็นตาบไม่แห้งเถอะ โอเค แน่น มาชอบไหม
ดาวอะ
ฉันมีบัตรประชาชนนะมันคือจะเที่ยวได้ปะ
ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเออ
เที่ยวบ่ได้อะ <laughs> แม่